แย่แล้วฉันสร้างอะไรขึ้นมาเนี่ยอืมเอ่ออะไรนะอุ้ยไม่น่าสร้างมานะโอ้โถเอ้ยอะไรนะเฮ้ยสวัสดีครับผมเอ้ยพอดูไม่มีอะไรมาไม่มีอะไรจะหนอนบ่ในนี้ไม่มีไม่มีอะไรนะไม่มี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 อะไรลุงพูดมาโคตรดังเลยเฮ้ยลุงไม่หมดอะไรลุงอ่ะอืมมันไม่เป็นที่ฉันคิดค้นขึ้นมานะถ้าเธอจะได้แล้วก็จงส่งอาหารแล้วเงินมาซะเอานี่ปล้นผมปะเนี่ยไม่ได้ปล้นนะนะนะตามมาดิเออโอเคผมมีอ่ามันฝรั่งแล้วก็หนึ่งบาทโอ้ผมหมดเลย อืมเขาจะบอกว่าคือว่าฉันสามารถที่จะทำเวทมนต์แล้วก็ได้ที่มันเจ๋งๆนะนะจริงเหรอเฮ้ยงั้นเออผมทำทำไงอ่ะเอาล่ะจงบอกว่าจงเปิดหน้าต่างสถานะ <laughs> มันดูเบียวๆจังเลยอ่ะโอเคจงเปิดหน้าต่างสถานะอึ๊บอุ้ยอันเนี้ยเฮ้ยผมสามารถเล่นตั้งเออหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเฮ้ยมีธาตุไฟธาตุสายฟ้าธาตุน้ำธาตุไม้ธาตุดินธาตุลมแล้วก็ธาตุน้ำแข็งเฮ้ยนะเฮ้ย แล้วผมเล่นได้ตลอดไหมเนี่ยได้ตลอดเวลานะตลอดเวลาเอ้ยเจ๋งงั้นหน้าต่างสถานะจะออกมาสุ่มกาชาเลยเออสมได้ได้ได้อะไรฮะผมสุ่มกาชาได้แต่ท่าแสงเอ้ยมันคือท่าอะไรอ่ะโอ้นี่คือท่าหายากนะเนี่ยได้ยังไงเนี่ยฮะเอ้ยแค่นั้นผมเป็นคนหล่อครับอืมตบปากเลยอะไรทีนี้ต้องไปใช้เวทมนต์เพื่อให้เกิดพลังแบบว่าการอัปเกรดนะซึ่งเออเออผมลุงในเมื่อลุงสามารถใช้เงินอัปเกรดผมขอใช้ เดี๋ยวตรงโอ้ได้เลยเอาล่ะจะให้เธอเพิ่มอีกประมาณไม่กี่เวลนะมีกี่เวลเหรอมีหนึ่งเจ็ดสิบห้ายี่สิบสี่เอาไปห้าสิบเวลนะห้าสิบเวลเหรอขอบคุณครับผมอันนี้เราไปนะเอ้ยจริงเหรอห้าสิบเวลโอ้ห้าสิบเวลโอเคปลดล็อกเอ้ยมีอะไรมี light speed มีอะไรโอ้โหเอ้ยมีอะไรเนี่ยเออร้อยเป็นแบบท่านลับอ่ะโอ้ยมันต้องโหดแน่ๆเลยเดี๋ยวลองสิฮึบเฮ้ยนี่เราสามารถอัปเกรดเงินใช้เงินอัปเกรดได้เนี่ยนะสิพลังแรกมันคือท่าเลยพลังชื่อว่าเออนี่คือ Light Orb ปึ๊บว้าววู้โคตรเท่เลยเฮ้ยมันโคตรเจ๋งมากเลยมันคือพลังลูกแก้วแสงเหรอเฮ้ยลองดิพลัง Light Orb ปึ๊บอืมโอ้โหพลังแบบว่าโอ้แต่สวยนั่นอะไรนะภาษาอะไรเฮ้ยมันต้องมีพวก monster อยู่แน่ๆเลยแต่ไม่ยุ่งดีกว่านั่นอะไรอะฮะ <laughs> เมื่อกี้แสงแสงมันยังมีไกลอะไรเลยเหรอต่อไปท่าอะไรมันชื่อว่าท่าอะไรอะเอ่อ Light Speed เหรอ Light Speed โอ้สามารถ warp ไปไกลได้เว้ยนี่คล้ายๆผลผลคุณผลแต่เฮ้ยนี่ลำแสงพิฆาตยิงปลาเลย <laughs> แต่ก็มี cooldown อยู่เนี่ยโอเคเดี๋ยวลอง warp ไปตรงนู้นสิพลังแสงครับชั่วเออเออโอ้โอ้ไม่เป็นไรฮะเฮ้ยเจ๋งอยู่เฮ้ย skill ที่สามคนเลยเอ่ยอ่า Last of God เหรอหอกแห่งพระหอกแห่งพระเจ้าเหรอเอ้ยทุรีส่วนแห่งพระเจ้าเดี๋ยวลองดิไม่มีตัวให้ลองเลยอ่าหาผู้ช่วยดีดีกว่าไหนสิผู้ดีเขาว่ากันไหนมันมีอะไรหรือเปล่าไหนสิเอาละตีศูนย์แห่งพระเจ้าอุ๊บ ยอยโอ้โหโห โคตรเท่ ว้าวแสงโคตรสวยไฟโคตรสวย โอ้แต่ว่าโอ้แต่แหลกกันเนี่ย <laughs> เอาล่ะทีนี้เก็บไว้ยังไงดีวะรู้สึกว่าถ้าเราต้องเอ้ยไงเราต้องฆ่า monster เพื่อเพิ่มเวลสินะเนี่ยอืมเราต้องจัดการพวก monster ระดับสูงเยอะๆเอางั้นขอแบบเยอะๆได้ไหมอะแบบว่าขอลอง skill หน่อยเยอะแบบนี้ก็ไม่เอานะโอ้ยโอ้ยปาดเดียวอ๋อหอกแห่งแสงเฮ้ยปอมเป็นไงเข้ามาดิเข้ามาดิแบบแบบเอ้ยเอ้ยแค่นี้เหรอเอ้ย Light Orb เอ้ยเฮ้ยเจ๋งแต่คุณอะไรยังเลยวับอุ้ยเฮ้ยโอเคอ่าเกือบตายเกือบตายเกือบตายโอ้พวกนี้ไม่นี้เก็บไว้ทำไมฉันโอ้โหห้าสิบสองเวลเหมือนเดิมแต่ว่ายังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ฮะโอเคอยู่เอาล่ะเอ้ย Light Orb นี่แน่เอาตัวนี้ไงตัวไม่ไม่คุ้มเลยเออแล้วเอาก็อดเย้ยปอมอ๋อมันมาสมันรับตัวอยู่นี่ได้เลยเหรอเฮ้ยก็โกกันดิเอาละทีนี้ Light Orb อุ้ยอ่ะเฮ้ยโคตรดีเอาไอ้ stun แบบ stun โคตรด้วยโอเค skill สี่คืออะไรอะ skill เอ่อโซราโนวาโซราโนวาเฮ้ยว้าวโอ้ยโอ้โหโอ้ยเจ้าแสงนี่สามารถกวาดล้างซอมบี้ได้ทีเดียวเลยโอ้ยมันโคตรจะเจ๋งเลยเอาดิพี่ Light Orb เอ้ยเอาล่ะ Light Orb <laughs> ว้าวอันนี้เนี่ยมันมันเอ๊ะ อะไรแปลกๆโอ้แต่กูดันนี่ใช้ประมาณประมาณสักหลายวิธีเนี่ยเอ้ยแต่ว่าท่าที่ไม่ใช้เลยมันคือท่าอะไรอ่ะชื่อว่า Heaven West เหรอเฮ้ยมันฤดูของโอ้ยต้องเศษสล้านตัวเอ้ยไม่ได้ดิได้ไปนะลองดิอันนี้ไม่รู้มันถูกต้องไหมนะแต่ว่าโหเยอะจังเลยอะเยอะเลยเลยเฮ้ยกิ้งหลบเป็นจ้อนโอเคกินก่อนก่อนงอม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 กินก่อนกินก่อนโอเคกลับเลี้ยวกับขวาซ้ายขวาเฮ้ยจึ๊บเฮ้ยจึ๊บออกค่ะโอเค Heaven อะไรวะชื่ออะไรวะอ่าชื่อท่าลืมเปิดชื่อท่าฮึบชื่อท่า Heaven West เหรอเอาละเขาเรียกว่าขอเรียกว่าพิธีชำระบาปจากสวงสวรรค์ Heaven West โอ้โอ้ยหายไปเลยนี่มันลำแสงจากสวงสวรรค์นี่นะโอ้โหโอ้โหไม่อยากเชื่อนี่ฉันจะสุ่มในท่าอะไรแต่แรกเนี่ยโคตรจะเจ๋งเลยอัปเกรดด้วยทีนี้มันเวลอะไรเนี่ยห้าสิบสี่มันขึ้นน้อยจังเลยเมื่อกี้ว่าก็ฆ่าหลายตัวนะเฮ้ย Lightning Orb อืมโคตรเท่เอาล่ะถ้าเวลอืมได้แอปเปิลทองมันก็จะแต่ว่าจะต้องฆ่ากี่ตัวฮะ Lightning Orb <laughs> เลยครับโอเค แต่ว่ามันอีกนานเลยจะได้อะ <laughs> เออฉันท้อเหลือเกิน <laughs> เอาไปสักพันหนึ่งก็ดีสิเนี่ยเออเอาล่ะแต่ท้อเลยไปก็คงไม่มีแล้วแต่ว่าดูอีกรอบหนึ่งเฮ้ย <gasps> เวลพันโอ้ เดี๋ยวนะ อะไรอ่ะ โอ้ยเวลพันเลยขอจริงเหรอเอ้ยนี่อะไรอ่ะเป็นท่าอะไรอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ Luminous Down มันต้องเป็นท่าอะไรอลังการแน่ๆเลยเออฉันจะลองใช้เพื่อความแน่ใจเลยเอาล่ะฉันลองเลยดีกว่าเห็นจอไหมเห็นจอไหมโอเคเอาล่ะ skill เอ่อชื่ออะไรนะเอ่อ Luminous Down ฮึบโอ้ โอ้โอ้ โอ้โห โอ้โอ้ โอ้ยหูฟังระเบิดเลยเฮ้ยทำอะไรของแกเนี่ยโอ้ท่านี้ cooldown ตั้งหนึ่งหมื่นวิโอ้โหให้ใครทำมันเนี่ย อ๋อแต่รู้สึก ไปหมด เสียงดังเมื่อกี้ โอเคตกใจหมดเลยเฮ้ยแต่ท่านี้รู้สึกเริ่มเบื่อแล้วอะเดี๋ยวนะ ฉันเห็นปุ่ม reset อยู่ reset เหรอฮึบ ไหนสิ อ๋อ reset ปุ๊บจะได้เริ่มให้ใหม่เหรอ เฮ้ยแต่ว่าต้องมีน่องก่อนธาตุแสงแน่เลยธาตุแสงคือไม่มีใช่ไหมเพิ่มเป็นธาตุที่หายากและด้อมฮึบ เฮ้ยธาตุในความมืดโอ้โหจะบอกได้ว่าฉันคือ <laughs> จริงๆแล้วฉันคือเทพในเงามืดต่างหากล่ะนายไม่เข้าใจนะฉันน่ะคือคนที่แข็งแกร่งโลกพอพอพอเเบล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 อืมเดี๋ยวสิมีท่ามันเนี่ยโอ้โหมี Dark Vortex มี Enlighten มี Black Terrain มี Shadow Maelstrom มี Dark Crosser Black Black Hole โอ้โห เอาดิขอท่าแรกเลยที่อะไรท่าแรกที่อะไรเอ่อ Dark Vortex ว้าวว้าวว้าว โอ้โห โคตรเท่เลยแต่ว่าไอ้ cooldown skill หกมันโคตรนานแต่ขึ้นไม่ได้อะเอาละแต่งตัวเป็นตัวเจ้ามืดนะโอเคเอาละพวกนี้มันก็แค่พวกขี้มดกระจอกลอกล่อยที่อยู่ในแค่ซอกหรือของห้องน้ำของฉันนะบอกเลยว่าพวกแกไม่มีสิทธิ์ที่จะมายุ่งกับฉัน Dark Vortex เออฮ่าไอ้นี่มืดนี่นี่แน่มืดตื้อดิมืดตื้อดิไม่เห็นเท่เลยเอ้ยท่าแสงให้เลยท่าที่สองเลยอ่ะเออท่าที่สองคือ Enlighten ไอเทนอะไรเทนนี่ว้าวว้าว เฮ้ยฉันกลายเป็นเงามืดเลยว่ะโอ้โหผมกลายเป็นเงามืดแล้วอ๋อเอ้ยโอเคเฮ้ยฮ่าฮ่า Dark Vortex อืม อืม <laughs> ไม่เห็นแรงเลยโอ้ยโอ้ยโอ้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 ยโอ้ย skill ที่สาม Black Terrain อย่าเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยปล่อย beam พลังแบบ เฮ้ยตอนนี้ไว้แบบใส่นี้เฉพาะเนี่ยปล่อย beam ได้อะโคตรเท่เลยต่อไปคืออะไรอะอะไรไม่รู้เอ่อชื่ออะไรอะ Shadow Maelstrom Shadow Maelstrom ว้า พวกแกโดนดูดไปใน black hole ฉันนะเออตายซะโอ้โห โอ้ยมือตื่นมองไม่เห็นเลยโอ้นี่ทางความมืดโคตรจะโกงมองไม่เห็นเลยเออ สงสัยเมื่อกี้ต้องใช้ธาตุเงาในการหลบหนีด้วยนะโอ้โห เกลืออะไรแต่ว่าท่าที่ ที่เราไม่ใช้คือ เราใช้นี่ต่อไปคือ Dark Quasar ลองดิ Dark Quasar ว้าว โอ้ย มันขอหนวดดำเลย โอ้ยสามารถดึงตัวสิ่งทุกอย่างนี่เนี่ยโอ้แต่ว่ามี monster แฮะเสียดายจังเลยอ่ะ เอ้ยแต่เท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 ่แต่ว่า มือตื้อ น้ำเมียพันนี้ โห อย่างกับชักโครกเลย <laughs> ชักโครกโอ้ย เฮ้ย ยังเลยแต่ว่าโอเคทีนี้ ทำสถานมันติดกูดาวอันเก่าอยู่เลยอ่ะเอ้ย ลองได้ไหมเนี่ยฮะ ไม่ได้ฮะมันคือท่าอะไรอ่ะชื่อว่า Black Hole อ่าเดี๋ยวฉันจะต้องรอ Black Hole <laughs> ใช่ไหมเอาล่ะเพื่อให้พลังถ้ามึงคุณจะแข็งแกร่งฉันจะรอก็ได้สี่พันวิที่เขาว่ากันนะว่าแต่มันนานขนาดไหนเชียววะ <laughs> อยากจะมา black hole แล้วว่าเอาล่ะฉันรู้ฉันเป็นคนดังแต่โอ้โหจะเสียงดังไปไหนเนี่ยฮะถามจริงๆเถอะ เอาล่ะฉันเข้าใจพวกนายจะกินฉันจะบอกให้แต่ว่าก่อนจะตายฉันจะขอใช้ท่าหนึ่งที่เรียกว่า เอาล่ะฉันจะมองตรงนี้แล้วฉันก็จะบินแล้วฉันก็จะใช้ท่าที่ไม่ควรใช้เด็ดขาด เอาล่ะทีนี้ พวกแกเห็นใช่ไหมว่าฉันกำลังใช้ท่าอะไรอยู่ไม่บอกใช่ไหมเอาล่ะทีนี้ทางฉันก็คือ Black Hole โอ้ยโอ้ โอ้เฮ้ยบินหนีกันโอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้เอาดิพี่ เอ้ยนี่แน่ black hole นี่ลำแสงมืดเลย เฮ้ยบินก่อนฮึบ โอ้ยเป็น โห black hole นี่กินขนาดเนี้ยเฮ้ย ทำไมไม่เห็นที่ท่าแสงเลยอ่ะ <laughs> นี่ฉันรอขนาดนี้เพื่ออะไรกันเนี่ยเฮ้ยกดรี skill เลยต่อไปขอธาตุแจมๆทึบท่าอะไร ตรงนี้ไหม ธาตุแสง <laughs> อ่าไม่เอาท่านี้ที่ฉันเอาท่าอื่นนี่ไงเอาไหมฉันไม่ยอมท่าอื่นธาตุไม้ <laughs> ไม่ยอมนะไอ้ท่าหนึ่งทึบ ธาตุลม ไม่เอ้ย <laughs> ได้โปรแล้วท่าก็ได้โอ้ทำแข็งเลยไอ้แม่งเอ้ย ไม่ไหวจะอัปเกรด evolution มันมีโอเคเพื่อเจ็ดสิบห้าเวอร์ชันได้โอเคขอเวลพันหน่อยเวลพันฉันอัพให้หมดเลยแล้วก็กลายเป็น evolution กลายเป็นโคตรพ่อโคตรแม่ ultimate อะไรท่าอะไรท่าแรกคือท่าอะไร Performation Comet นี่แน่เป็นก้อนเลยโอ้เป็นก้อนเลยโห มันน้ำแข็งยังไงมันเป็นน้ำเป็นก้อนนี่โอ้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  หนาวหนาวหนาวเออหนาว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  เออ เออหนาวโอเคแช่ เอ้ยไม่น่าท้าทายเลยโอ้ยเอาไปท่านนะอึ๊บอุ้ยอุ้ยอะไรอะโอ้ยหอน้ำแข็ง เอ้ยอย่าไปเข้าใกล้อันตรายนะ นี่อะไรอ่ะ โอ้ โอ้ยเฮ้ยกลายเป็นก้อนน้ำแข็งมาหืบมาเหรอโอ้ยกลายเป็นธาตุที่รู้สึกว่าธาตุน้ำแข็งมันก็ไม่ได้มันก็โกงพอๆกับธาตุแบบธาตุแสงอะไรเงี้ยธาตุต่อไปธาตุอะไรอ่ะฮึบ ว้าวว้าย ทำไมแถวนี้กลายเป็นน้ำแข็งเหรอ มันใช่แข็งตายไหมเนี่ยโอเคแสดงว่าจะแข็งตายเร็วนี้ภายในสาม สองหนึ่ง เออเออเออโอ้โหโอ้ยหนาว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 เอ้ยสุดท้ายก็แข็งตายถ้าเนี่ย เอ่อ performance mode อืม ฮึบ ฮึบเออแกท่าอะไรเนี่ย เอ๊ะแกเป็นน้ำแข็งเหรอเอ้ยชนนะ โอ้ นี่ก็โกงดิถ้าเจอชนแล้วก็เป็นน้ำแข็งเหรอว้าวแกมันใช้กระต่อจะได้นี่หว่านี่แน่โอ้แช่เลยไอ้ไอ้แข็งแข็งเอ้ยไปร่างนี้มันไม่เห็นจะเท่ตรงไหนเลยอะ <laughs> ไปเล่นท่าแสงดีกว่า